สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นแบบแรนดอมนะคะ แรงคิดถึงของเขาคุณจึงพบคลิปนี้ ความรู้สึก คนของคุณนะคะ ที่ส่งมาถึงคุณวันนี้ พลังงาน Energy เป็นแบบแรนดอมนะคะ อ่านตามพลังงานหน้าไพ่นะคะ มาค่ะ ขอพลังงานความรักความรู้สึกนะคะ ที่คนของคุณนะคะ จะถ่ายทอดมาสู่ไพ่ของหมอแจน คุณที่ได้มาพบคลิปนี้นะคะ ไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้นะคะ ไพ่ใบแรกเรามาดูกันเลยนะคะ ความรู้สึกอาจจะมีทั้งดีนะ ความคิดถึง ความรัก ความเศร้า เสียใจ สามารถรับชมคลิปนี้ได้ทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ความรักเก่า นะคะ คนที่จากกัน คนที่ยังคุยกันอยู่ หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ สามารถชมคลิปนี้ได้ คลิปนี้มีแรงดึงดูดถึงคุณ ใบแรกของคุณนะคะ The Hermit เขาบอกว่าคนคนนี้นะที่ส่ง energy มาถึงคุณนะคะ ตัวคุณอาจจะมีพลังงาน ราศีกันก็ได้นะคะ หรือเขาคนนี้อาจจะเป็นราศีกันก็ได้ นะ มีความเหงา มีความเศร้า มีความเงียบสงบ ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ความรู้สึกที่เหงานะ ปลีกวิเวกสันโดษ เหมือนกำลังรอคอยใครสักคนหนึ่งนะคะ คนคนนี้น่าจะเคย นั่งสมาธิหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะ ไม่ได้ติดต่อสื่อสาร ไม่ได้เห็นกันแล้วนะคะ เราจะไม่ได้ระบุนะคะว่าเวลานี้นานแค่ไหนหรืออะไรอย่างไรนะคะ เพราะเราเป็นพลังงาน Energy Random ความรู้สึกนะคะของคนของคุณที่ส่งมาถึงคุณ มันเป็นการรอคอยนะคะที่จะได้มาพบคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะด้วยทำไมคะ ด้วยความนิ่งเงียบมีความมั่นคงนะคะ เหมือนการรอคอยอยู่ตรงนั้นแหละนะคะ เขารอคอยคุณอยู่ตรงนั้นนะคะ นั่งหลับตานั่งสมาธินะคะ หรือเขาอาจจะไม่ได้เปิดใจหรือไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้มองผู้อื่น ไม่ได้รอคอยผู้อื่นนะคะ รอคอยอยู่ตรงนั้นนะคะ รอคอยนะคะ อาจจะทำใจได้ว่าโอเคนะ เราห่างกันนะคะ มีสถานการณ์ของการตัดสินใจอะไรบางสิ่งบางอย่าง มีการนิ่งเงียบการรอคอยแสดงว่าตอนนี้ใครบางคนที่มาชมคลิปนี้นะคะไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรือไม่ได้พบเจอหน้ากันนะคะ มีระยะเวลา สักพักสักระยะหนึ่งนะคะแต่คนคนนี้ยังมีความรู้สึกที่นึกถึงและคิดถึงนะคะ ถ้า คนรักของคุณนะคะเป็นผู้ชายนะคะคนคนนี้นะคะเขาเรียกว่าเขาไม่มีความกล้าหาญมากพอที่จะพูดที่จะติดต่อสื่อสารนะคะเขาไม่มีความกล้าพอที่จะบอกนะคะ เขาเรียกว่าเขาอ่อนแอนะในความรักในความสัมพันธ์ที่จะบอกใครบางคนที่จะส่งข้อความข่าวสารหาที่จะติดต่อหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขา มีความอ่อนแอหรือเขาไม่เหมาะสมที่จะพูดเรื่องความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะแต่มันก็ยังมีความรักความรู้สึกอยู่นะคะ ใครบางคนอาจจะ เหมือนเป็นคนที่บวชอยู่ก็ได้เช่นกันนะคะไปบวชไปถือศีลไปปฏิบัติธรรมหรืออะไรก็ได้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่านะคะคุณผู้หญิงนะคะแสดงว่า คุณผู้ชายที่มาชมคลิปนี้แล้วกันถ้าคุณมีแฟนเป็นคุณผู้หญิงนะคะแสดงว่า เธอรู้สึกเหมือนว่ายังเขาเรียกว่าอะไรอ่ะขอเวลาคิดขอเวลาใคร่ครวญขอเวลาตัดสินใจก่อนนะขอหยุดนิ่งอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อคิดพิจารณาอะไรบางสิ่งบางอย่างกลับมารักตัวเองบางคนอาจจะไป เขาเรียกว่าอะไรอะไปถือศีลไปทำอย่างอื่นนะคะไม่ติดต่อสื่อสารกับคุณคือกลับมามองย้อนที่ตัวเขาเองอะนะคะคุณผู้หญิงบางคนนะคะ สำหรับคุณผู้ชายที่ชมคลิปนี้ถ้าคุณแฟนคุณไม่ได้ติดต่อสื่อสารเลยนะคะแปลว่าเขากลับมามอง ความต้องการของตัวเขาเองนะคะคิดพิจารณาด้วยความชาญฉลาดนะคะไม่ได้ใช้หัวใจนำทางในเรื่องความรู้สึกนะคะ เอาละค่ะเรามาดูต่อนะคะ ใครบางคนนะคะความรู้สึกของเขาที่ส่งมาถึงคุณมันเหมือนเป็นการรอคอยที่อยากจะพบเจอนะคะใครบางคนอาจจะมีพลังงาน energy ของ การปลีกวิเวกสันโดษหรืออาจจะมีใครบางคนที่แบบป่วยไม่สบายหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ความรู้สึกที่เขาส่งมาถึงคุณนะคะในความเงียบ ที่ไม่ได้ติดต่อสื่อสารกันนะคะในความเงียบนะในความเงียบอะเขานั่งสมาธินะคะหรือเขาอาจจะอยู่คนเดียวหรือตัวคุณอยู่คนเดียวปลีกวิเวกสันโดษนะคะ Ace of Cups มันเหมือนมีความรู้สึกว่าความรักเนี่ยในหัวใจเขานะความรักในหัวใจของเขาเนี่ยนะคะ มันเหมือนว่าเขา ไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารในความรักในความรู้สึกเขารู้สึกว่าคุณมันเหมือนคุณเป็นคนเดียวก็ได้ที่นะได้ใจ ได้ใจเขาไปได้ความรักได้ความรู้สึกนะคะ ได้ความรัก ไม่มีใครที่เขาจะรู้สึกได้มากเท่ากับคุณนะคะ ในความรักในความรู้สึกถึงแม้ไม่ได้พบเจอไม่ได้พูดคุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารคุณยังเป็นคนเดียวในหัวใจของเขานะคะ ไม่ว่าเหตุการณ์นั้น ในบริบทความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะไม่ว่ามันจะไปด้วยกัน ได้ หรือไม่ได้นะคะในอนาคตนะคะมันเป็นความรู้สึกที่เหมือนว่าการพบเจอการพูดคุยการติดต่อสื่อสารในช่วงสั้นๆนั้นนะคะเหมือนว่า มีการต้องเดินแยกจากกันมานะคะในความรู้สึกตรงนั้น เป็นการรอคอยนะคะที่จะได้พบเจอกันในอนาคตนะเป็นความหวังของเขาที่อยากจะได้พบเจอในอนาคตนะคะ เขาบอกว่า7ถ้วยนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่เขาอยากจะทำนะคะกับคุณอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง บางทีเขาอาจจะฝันถึงคุณหรือคุณอาจจะฝันถึงเขาก็ได้นะคะ เป็นพลังงานเดียวกันนะ King of Pentacles แล้วก็ Queen of Pentacles นะคะการกลับมาพิจารณานะการเห็นคุณค่าของตัวตนของตัวเขาเองหรือของตัวคุณเองนะคะให้ระยะเวลานะคะ ว้าวนะคะ ในอนาคตนะคะความมั่นคงนะคะความจริงจังนะคะความเป็นครอบครัวความรักนะคะ มันเหมือนมีความพยายามนะคะ มันเหมือนว่ามีความพยายามที่เขาทำไมคะอยากจะทำไมคะอยากจะเดินทางมาหรือรอคอยให้คุณเดินทางไปหานะคะบางคนรอคอยเขากำลังจะเดินทางมาหาคุณหรือคุณกำลังจะเดินทางมาหาเขาหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเป็นสถานการณ์ที่กำลังคิดหรือกำลังตัดสินใจ แสดงว่าคุณและเขาน่าจะเคยเจอกันแล้วล่ะนะคะ เขาบอกว่าความรู้สึกเขาบอกว่าเขา อยากจะให้ความสัมพันธ์นี้นะคะมันเป็นไปอย่างช้าๆนะคะด้วยความมั่นคงนะคะเขาอยากเลือกคุณนะคะมันเหมือนว่าเขาอยากมีครอบครัวเขาอยากแต่งงานเขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์อยากเริ่มต้นใช้ชีวิตนะคะอยากได้คุณเป็นภรรยานะคะอยาก เริ่มต้นมีความรักมีลูกอะไรแบบนี้ด้วยกันนั่นแหละนะคะ ประสบการณ์อะไรก็แล้วแต่นะคะที่ผ่านมามันเหมือนว่าเขาบอกว่าเขาไม่รีบนะคะเขาอยากให้มั่นใจและมั่นคงในความรักคือเขาให้ตัวคุณพิจารณาว่านะคะ คุณรักเขาต้องการเขาไหมในการที่เงียบไปไม่ได้ติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะว่าท้ายที่สุดแล้ว The Lover นะคะมันยังเป็นความรักไหมคุณรักเขาไหมนะคะคุณรักเขามากพอไหมหรือตัวเขาเองนะคะที่ส่งพลังงาน energy มาว่า เขาพร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะดูแลนะคะ เหมือนว่าจะตัดสินใจใช้ชีวิตมีความรักเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์หรือเริ่มต้นความสัมพันธ์หรือมี เขาเรียกว่ามีครอบครัวนะอาจจะมีครอบครัวอาจจะแต่งงานหรืออาจจะมีลูกหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ The Magician นะคะ ในการพูดคุยการติดต่อสื่อสารนะคะ มันมี energy พลังงานของ ความเชื่อมโยง ความเชื่อมโยง มีความเชื่อมโยงการติดต่อสื่อสารหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เขาพยายามนะคะ ที่จะทำ เขาพยายามจะทำนะ เขาบอกว่าถ้าเขามีเวทมนต์ที่เสกได้ เขาพยายามอยากจะทำหรืออยากจะพูดหรืออยากจะติดต่อสื่อสารมาถึงคุณนะคะ ถึงเกี่ยวกับเรื่อง คุณเคยเป็นความสุขของเขานะคะ เป็นครอบครัว แสดงว่ามันมีความรู้สึกถึงว่าอยากเป็นครอบครัวนะคะ อยากกลับมาเป็นครอบครัวก็ได้ หรือเขาอยากจะเลือกคุณในอนาคตนะคะ อยากให้ความรักมันเป็นไปในทำนองที่ดีขึ้นนะคะ ในอนาคต แสดงว่าถ้าคุณเคยได้เดินทางไปหาเขา เขาก็เหมือนว่ายังรอคอยให้คุณได้เดินทางไปหาเขา เขาไม่อยากให้มันนิ่งเงียบหรือไม่อยากแบบว่าไม่อยากให้ระยะทางที่มันห่างเนี่ยนะคะ เกิดการรอคอยนะคะ อยากให้คุณนะคะ เหมือนว่า action น่าจะเคลียร์งานเสร็จได้เร็ว ได้เดินทางไปหาเขา หรือเขา เคลียร์งานเสร็จได้เร็ว แล้วเขาจะเดินทางมาหาคุณเพื่อมาอยู่ด้วยกันนะคะ เป็นความสุขด้วยกันนะคะ มี energy ของ ความใจร้อนของเขาที่ส่งมาว่าเมื่อไรคุณจะมาหรือเมื่อไรจะได้ไปนะคะ King Knight of Wands แล้วก็ Knight of Swords นะคะ เหมือนเป็นคนที่ใจร้อนว่าเมื่อไรจะมาสักทีนะคะ เคลียร์งานเสร็จหรือยัง มีความรัก มีความคิดถึงนะคะ เขาส่งความรู้สึกมาว่ามีความรัก มีความคิดถึงนะคะ อย่างมากๆเลย ทั้งหญิงทั้งชายนะคะ มีความรัก มีความคิดถึง ตอนนี้อุปสรรคปัญหาก็คืออยู่ไกลกัน อาจจะเกี่ยวกับเรื่องงานก็ได้นะคะ แต่อาจจะยังไม่ได้พูดหรือไม่ได้บอกความรู้สึกที่มีต่อกันก็ได้ เขาบอกว่าอยากให้คุณนะคะ มันเหมือนเคลียร์ปัญหาเรื่องงานอะ ถ้างานยังไม่สำเร็จหรืองานยังไม่จบ มันเหมือนคนใดคนหนึ่งจะต้องทำงานหรืออะไรภารกิจอะไรบางสิ่งบางอย่าง บางสิ่งบางอย่างที่มันเป็นอุปสรรคและปัญหานะคะ เขาบอกว่า มีพลังงานมีกำลังใจที่ส่งมานะคะ ส่งมาถึงคุณนะคะ อยากให้งานนี้สิ้นสุดนะ การรอคอยการที่จะมาหากันเนี่ยสิ้นสุดสักทีได้ไหมนะคะ Tower the Death เขาบอกว่าเมื่อไรมันจะจบสิ้นของการรอคอยอุปสรรคและปัญหาอยู่ไกลงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เขารอคอย อันนี้อยู่คนละจังหวัดนะคะ และก็อยู่คนละประเทศนะคะ มี energy พลังงานของแบบว่า อยากได้รับความเปลี่ยนแปลงจากตรงนี้นะคะ อยากได้รับความรู้อยากได้รับ เหมือนว่าเจอกันแล้วหรือติดต่อสื่อสารหรือกลับมาเจอกันหรือเดินทางมาหากันอย่างเงี้ยไม่ได้อยากจะทำไมคะไม่ได้อยากจะหายหรือจากกันไปแสดงว่าคุณกับเขาน่าจะได้เจอกันแล้วแล้วก็ได้ห่างกันไปเพราะต้องกลับไปทำงานหรืออะไรประมาณนี้นะคะ มีความรู้สึกว่าเมื่อไรจะจบสักทีสถานการณ์ที่ต้องรอคอยเจอกันแล้วก็ต้องห่างกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะมีความเครียดการหาทางออกไม่เจอนะคะเขากำลังเริ่มคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างถึงพวกคุณนะคะ ใครบางคนจะได้รับข้อความข่าวสารหรือเขาอาจจะปิ๊งไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่าง ใครบางคนนะคะอาจจะมีความโชคดีเช่น มันเหมือนอาจจะต้องใครบางคนอาจจะต้องออกจากงานหรือเขาอาจจะบอกว่า มีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขาจะกำหนดขึ้นมานะคะอาจจะเกี่ยวกับงานสถานที่อยู่หรืออะไรก็ได้ที่ไม่แบบว่า เขาจะเข้ามาช่วยเคลียร์ปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะเพื่อทำไมคะเพื่อให้ได้รับความรักครั้งนี้หรือเพื่อให้ได้อยู่ใกล้กันนะคะการเริ่มต้นใหม่อะไรบางสิ่งบางอย่างอาจจะเป็นงานก็ได้นะคะหรือเป็นสถานที่อยู่ เก้าดาบนะคะกำลังคิดอยู่นะคะ The Fool นะกำลังคิดที่จะเริ่มต้น กำลังคิดที่จะเริ่มต้นคิดว่า ไม่อยากให้คุณจะต้องทำไมคะต้องห่างกับเขาเป็นความรู้สึกที่เหมือนแบบอยากอยู่ด้วยกันตลอดอยากเจอหน้าตลอดหรืออะไรแบบนี้นะคะเป็นความรู้สึกที่ดีมากเลยนะคะ สำเร็จไหมขอดูไพ่อีก4ใบนะคะเขาบอกว่าในการที่อยู่ห่างไกลกันเนี่ยเขามีความเหงานะคะ The Sun เขาอยากให้คุณอยู่ใกล้ตลอดไม่อยากให้คุณนะคะทำไมคะอยู่ห่างไกลมีความรู้สึกอึดอัดมีความหึงหวง The Devil นะคะมีความรักมีความคิดถึงมีความหึง <laughs> มีความหวงแหน ว้าวนะพลังงานที่ตกลงไปนะคะไพ่ The Star นะคะความหวังกำลังใจ คลิปนี้นะคะหมอบอกเลยแสดงว่า จะเป็นคลิปสำหรับ คนที่เจอความรักที่ เจอความรักที่กำลังรู้สึกเหมือนว่าอยู่ไกลกัน เขาคนนี้นะคะที่ส่ง energy มาเนี่ยนะคะ จะทำอย่างไรให้ตัวเขาอะสบายใจและตัวคุณสบายใจนะคะมันเหมือนว่าจะเริ่มทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในความรู้สึกของเขานะคะทำให้แบบว่างานได้มาทำอยู่ใกล้กันหรือมาอยู่มาพักมาที่อยู่บ้านหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมันเป็นสถานการณ์นั้นน่ะมันเหมือนว่าไม่อยากอยู่ไกลมันมีปัญหา อยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ใหม่อยากได้รับความสบายใจอยากได้รับความอบอุ่นใจอะไรอย่างเงี้ยการเริ่มต้นใหม่ของความรักที่กำลังจะเคลียร์นะคะในความรู้สึกที่ส่งมาจากไพ่นะคะมันเหมือนความหวังกำลังใจความต้องการของเขาเขาไม่ได้อยากให้เราอยู่ห่างมันเหงามันเศร้าอะไรแบบนี้มันมีความหึงหวงมันมีความรู้สึกไม่พอใจไม่สบายใจอะไรแบบนี้นะคะ ขอดูไพ่นะเพิ่มอีกนิดหนึ่งดูสิ เมื่อกี้เพิ่งพูดไปเลยนะคะเขาบอกว่าเวลาที่อยู่ห่างไกลเขารู้สึกเศร้านะคะ มีพลังงาน energy ของ ต่างชาติได้ต่างประเทศได้ต่างจังหวัดได้หรือก็ทางโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะเขาไม่อยากเศร้าเสียใจเขาไม่อยากรอนะคะ เป็น energy ของเขาเหมือนว่าอยู่ไกลและเศร้าเสียใจรู้สึกเหงา นะคะรู้สึกเหงาเมื่อไรจะถึงเวลาที่จะได้มาเจอกันอะไรแบบนี้นะคะเบื่อการรอคอยอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นความรู้สึกคนของคุณที่ส่งมาถึงคุณวันนี้นะคะแรนดอม แรงคิดถึงนี้ ทำให้คุณพบคลิปนี้นะคะ เล่าทั้งหมดทั้งมวลนะคะในความรู้สึกของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะขอให้มีความสุขมากๆนะคะท่านใดที่อยากสนใจดูดวงส่วนตัวหรือจัดเลขมงคลก็ รายละเอียดอยู่ใต้ชุมชนนะคะก็ไปดูกันได้นะคะรายละเอียดอยู่ใต้ description box ขอให้มีความสุขมากๆไว้เจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีค่ะ